ก็โอเคแล้วท่านผู้ชมมาอยู่กับผมฆาตกรสุดโหดเหี้ยมมา แท็ปเปอร์ ครับผม มาอยู่เกม Dead by daylight กันอีกแล้วนะครับผมนี่ก็ EP 2 แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่อง FAROZER ด้วยล่ะครับก็ไปดูนะครับ นะครับโอ้โหดู ทีมเขาไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมดูดิ ไม้โอหินโมเมนโต โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้ว ตอกแรมขึ้นมา อ้าวมาถึงก็ระเบิดเลยว่ะ มาเฮ้ยระเบิดสองแล้วเหรอ ผมเอาแท็บก่อนดีกว่า เฮ้ยระเบิดรัวๆได้ไงเนี่ยเอาแท็บวางอยู่ไหน เฮ้ย คนรอผมไม่หรือเปล่าเนี่ย มาละ ต้องเจอผมสักทีละ อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ นี่ครับต้องชมมาเอ้ย เจอหน่อย เอ้ยมืด มืดได้ไง มืดได้ไงท่านผู้ชม โอ้ยมืดอีกแล้วโอ้ยขอโทษครับเล่นฆาตกรไม่ค่อยเก่ง นี่ไงโดนไปดิ โดนไปดิหนึ่งทีอะทำลายไม้เลยมา จุกเหรอ ได้เล่นได้เล่นจุกอะ ผมว่าเครื่องนี้แหละเขาสร้างกัน วางแท็บไปเลยนี่ เอา วางแท็บวางแท็บ โอเค วางแท็บไปเลย เจอกันแน่ ผมว่าเดี๋ยวเขามาซ่อมเครื่องนี้ต่อแน่เลยครับท่านผู้ชม ให้เราเอากับดักก่อน เอาแท็บมา เก็บแท็บมา ตรงนี้มีรอยมาเฮ้ยนี่นี่นี่เจอแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงเอาลงเหรอลงเหรอนี่ไงเรียบร้อย ที่ผมเข้าไปเรียบร้อยฮะ นี่วางแท็บไปก่อนเลย จะข้ามไปไหนจ้าจะข้ามไปไหนจ้า มานี่ซะดีๆ เฮ้ยเขาทำเสร็จถึงเครื่องเราท่านผู้ชม ลงแขวนละ อ๋อ มันหลุดปะเนี่ย เอ้า นี่ไงขึ้นไปเลย เก็บแถบไป นี่เอานี่ไงนี่ไงนี่ไง มาจะไปไหนจ้าจะไปไหนจ้าจะไปไหนจ้า ไม่ผมจะเอาคนนี้ผมจะเอาคนนี้ให้ได้ นี่ไง จะไปไหนจะไปไหนหรอ อุ้ยหลุดแน่เลยวะถึงทันมาเนี่ย อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะนิดเดียวโอเคแขวนไปเลย เอ้ยวางแถบไว้มา ตัวนี้เดิน อุ้ย ตรงนี้มีรอยนะนี่ไงนี่ไงมาแล้วท่านผู้ชมผมเห็นละ ผมเห็นละผมเห็นละผมเห็นละเห็นละเห็นละ อุ้ย เขาจุกว่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรเมื่อกี้เสียงอะไร เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรจ้าเมื่อกี้อะไรจ้าเมื่อกี้อะไรจ้า ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงนะ มาแถบไปเลยนี่ไงไงท่านผู้ชม ผมเดามั่วว่าเขาจะมาแต่เขาไม่เห็นแถบผมได้ไงผมว่ามัน ง่ายมากเลยนะ มาปั๊บก็เจอเลยเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง นี่ เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวครับท่านผู้ชม เฮ้ยข้างหลังเหรอ มา ช่วยกันแล้วช่วยกันแล้วมา ได้เล่นได้เล่นมาดิ แอะแอะแอะ ยังไง มันจุ๊บผมวะ เฮ้ยมันไม่โอ้ย เฮ้ยเด็กคนนี้แม่ง เฮ้ย มันจะเกินไปละมันเหิมเกริม เหิมเกริมเกินไปละ โอ้ยโดนตัดหน้าเลยวะ มา เดี๋ยวคนนี้มันเหิมเกินไปแล้วมันต้องเจอผมสักทีแหละ เอาวะผมจะเอาคนนี้วะ แหม มาดิไม้หมดแมปไปดิเลยไม้หมดแมปไปดิ ไล่ปะ ผมล่าเลยตอนนี้ผมล่าเลย มาเดี๋ยวเล่นไม้หมดแมปเลยอ๋อได้ เธอหมดแมปอะเอาดิล่าเลย อีกคนน่าจะปั่นไฟอยู่นะ ได้เล่นนะคนเนี้ย วิ่งมาขวาซ้าย ไปขวาอีกที อุ้ยไม่โดนวืดได้ไงเนี่ย นี่ไงนี่ไง อะไรหรอ เจอต้องเจอมาจูเก่งหรอ โดนกลับเอาโดนแถบ โดนแถบโดนแถบแล้วหนึ่ง ได้เล่นทีเนี้ยบวกแล้วเจอผมแน่ คนนั้นเจอแถบหรอ อยู่ไหนจ้า เจอแถบหรอจ้า เหยียบแถบพี่เลยจ้าน้องเหยียบแถบพี่เลยจ้าน้อง นี่ไงมาลุก อยู่ไหนนะเสาเสาอยู่ไหนนะ อ๋อ มีติดเดินติดต้นไม้อีกอะไรครับเนี่ย นี่ไง นี่นี่นี่ นายต้นสุดท้ายจุกเก่งอยู่ไหนจุกเก่งอยู่ไหน ครับไปไหนนะจ๊ะหาลูกหมอ นี่ไงโอ้ยไม่ขาดเลยวะ ยินมอบได้หรอ มอบได้หรอ ไม่รู้เสาอยู่ไหนแต่ผมอยากมาแถวนี้อ่ะมุ่งตรงมาแถวนี้แถวเดียวเลย แต่เขาหลุดก็แค่ไล่ใหม่ครับนะครับ นี่ นี่ เรียบร้อยฮะ โอ้ฆาตกรตัวนี้มันโหดว่ะเอาเรื่องไม่ธรรมดาแท็ปเปอร์ตัวนี้ นี่ เก็บ4ว่ะท่านผู้ชม เอาเรื่องจัดจัดก็โอเคครับท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับชอบกันหรือเปล่าชอบกันลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ช่อง FAROZER ด้วยนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ